สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แม่โทมัสจะนั่งรถไฟเที่ยว พาป๋านั่งรถไฟเที่ยววันนี้กับลูกชายครอบครัว อันนี้คือป๋า แทนแม่โทมัสอะ <laughs> เช้านะทุกคนอันนี้ก็คือโทมัส โทมัส ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่เอานะทุกคนนะ ป้าป๋าเราจะไปเที่ยวไหนคะ Friedrichshafen เหรอ อาย อายกล้อง วันนี้เราจะไปเที่ยวเมืองFriedrichshafenนั่งรถไฟเที่ยวอ่ะทุกคน นั่งรถไฟมาจาก บ้านแม่โทมัสนะทุกคน แล้วก็มาต่อที่เมือง ลินเดา อันนี้เราจะออกจากลินเดา ทะเลลินเดาทะเลสาบก็สวยอะแต่ทีนี้ว่า เราจะไปเมืองFriedrichshafenเมืองใหญ่กว่าลินเดา เราไปกินอาหารแล้วแม่โทมัสก็จะช้อปปิ้งที่นั่นนะทุกคน พอดีลูกชายว่างก็พาแม่โทมัสเที่ยวกับป๋า ชมวิวนี่ค่ะ คือแฟน Phannee นะคะทุกคน อายุ 88 ปีเนี่ย ชีวิตตอนแก่ก็อย่างเงี้ยทุกคนนะ
DB Regio fährt für bewegt.
ลูกชาย อันนี้เรานั่งรถไฟเที่ยวชิวๆเขาก็นั่งกันนะทุกคน วัยรุ่น ให้ดูภาพบรรยากาศบนรถไฟเล็กน้อย โอเคค่ะนะเดี๋ยวแม่โทมัสถึงเมืองFriedrichshafenแม่โทมัสเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะ สวยๆ ทะเลสาบช่วงฤดูสปริงอะอันนี้รถไฟกำลัง วิ่งประมาณกี่นาทีป้าป๋าFriedrichshafen wie viele Minuten
20.
20 นาทีค่ะ จากเมืองลินเดาไปเมืองFriedrichshafen นี่ไง อันนี้คือเมือง ลินเดา มีหมอกนะทุกคน เนี่ยเขามีหมอก มีหมอก โอเคค่ะ เดี๋ยวถึงที่นั่นแม่โทมัสเก็บภาพบรรยากาศนะทุกคนนะ นั่งรถไฟชมวิว เราก็นั่งรถไฟนะทุกคน นั่งรถไฟชมวิวไปเรื่อยๆ อันนี้ก็สวนแอปเปิลสวนไวน์ นอกเมืองเนี่ยคือสวนพวกแอปเปิลพวกลูกเชอรี่อะไรพวกเนี้ยเขาทำสวนพวกเนี้ยทางลินเดา นั่งรถไฟไปเรื่อยๆ จนถึงเมืองFriedrichshafenนะ อันนี้ เดี๋ยวแม่โทมัสก็จะถึงนะทุกคนอีกไม่นานอีกประมาณ 7 นาที แม่โทมัสก็จะลง อันนี้แม่โทมัสให้ดูบรรยากาศคร่าวๆอ่ะบนรถไฟวิวทิวทัศน์ของเยอรมันเขาอยู่กันอย่างนี้ทุกคนบ้านช่องเขา ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองFriedrichshafenแล้วนะคะทุกคน ไปโทมัสเดินตามป๊าป๊าสิลูก ลูกชายห่วงแม่นะบอก แม่อย่ามัวแต่ถ่ายรูป ให้ดูรถด้วยค่ะ ป๋าก็เดินนำหน้านะทุกคนแข็งแรงกว่าแม่โทมัส ป้าป๋าจะไปไหนนั่งทำไมอ่ะ โอเคเมียเก๋ นั่งอะ เราก็จะนั่ง <laughs> รอรอรถอีกรอรถบัสเราก็จะไปเดินเล่นในเมืองมีดอกไม้อะทุกคน เดี๋ยวแม่โทมัสถ่ายให้ดูอ่ะ เราก็จะเดินไปทะเลสาบนะทุกคน นี่ป๋ากับโทมัสอันนี้แม่โทมัสให้ดูดอกไม้อ่ะทุกคน เนี่ยเขาก็จะปลูก ต้อนรับช่วงฤดูสปริงนะทุกคนเทศกาลอีสเตอร์เนี่ย ดอกไม้พวกเนี้ย ถ้าเป็นดอกเนี่ยขึ้นนะทุกคนมันจะเป็นแบบหัวหอมขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเทศกาลอีสเตอร์ คือเทศกาลกินไข่อะทุกคนของคนเยอรมัน ของคนคาทอลิกนี่ไงทุกคน ดอกไม้สวยสวยมากทุกคน เขาจะปลูกอย่างเงี้ย ให้คนอันนี้คือ park นะทุกคนนั่งเล่น เอาเสื่อมาปูแล้วก็กินอาหาร เดินไปทางอีกทางด้านหนึ่งคือทะเลสาบเนี่ยทุกคน เดี๋ยวแม่โทมัสพาไป เดิน แม่โทมัสก็จะไปเดินเล่นนั่งเล่นนะทุกคนแล้วก็จะดื่มกาแฟกับป๋า เนี่ยทุกคน ทางด้านนั้นคือทะเลสาบ เนี่ยดอกไม้เขาก็จะบานนะทุกคน บาน ต้อนรับเทศกาลอีสเตอร์ เนี่ยแม่โทมัสก็ จะเดินไปทะเลสาบนู่นนะทุกคน ที่เรามองเห็นนะแม่โทมัสซูมให้ดู คือน้ำทะเลสาบนะทุกคนนะ ของเมืองFriedrichshafen เนี่ยดอกไม้ โอเคค่ะเดินต่อ เดินแล้วไปหาร้านกาแฟนั่งแล้วก็ดื่มกาแฟกับป๋ากับโทมัส อันนี้คือสวนดอกไม้สวนหย่อมเขาก็จะนั่งเล่นกันทุกคนนั่งอาบแสงแดด ทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยดอกไม้เห็นไหม สวยอะเมืองFriedrichshafen อันนี้ แม่ข้างหลังนี้ก็คือป๋ากับโทมัสเดิน เรามาครอบครัวนะทุกคนมาเดินเที่ยว นานแล้วแม่โทมัสไม่ได้ทำภาพบรรยากาศ กับครอบครัว แม่โทมัสไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะทุกคน โอเค อันนี้เรา ก็ถ่ายกับทะเลสาบ คนเริ่มออกแล้วทุกคนอากาศดีคนเริ่มออก เนี่ย มันจะมีตัวเป็ดด้วย เห็นไหมทุกคน เราอยู่ที่ ทะเลสาบFriedrichshafen ทางแถบนู้นก็คือสวิตเซอร์แลนด์ทุกคน เรานั่งเรือข้ามได้ แต่แม่โทมัสไม่นั่งนะทุกคน แล้วฝั่งนู้นก็คือออสเตรียทุกคน นะเดี๋ยววันไหนแม่โทมัส ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์ ถ้าแม่โทมัสได้ไปหาเพื่อนแม่โทมัสนะทุกคนแม่โทมัสก็จะทำคลิป เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนดูเนี่ยทุกคน บรรยากาศดีมีเป็ดด้วย ป๋าเขาเดินแล้วทุกคน เราก็เดินด้วย โอเคค่ะ เราเดินไป นั่งกับป๊าป๊าสิลูก พ่อเราเดินไปนู่นแล้ว เราเดินกับพ่อเรา เออนะทุกคน แม่โทมัส ถ่ายให้ดูทุกคนแม่โทมัสมาถึงทะเลสาบ โบนันซี อันนี้เดินขึ้นไปข้างบนเนี่ยถ่ายรูปสวยอะทุกคนแต่แม่โทมัส เป็นโรคกลัวความสูงอะทุกคน เคยไปครั้งหนึ่งอะทุกคนไม่ไหวอะต้องรีบลงทุกคน โทมัสกับป๋า เดินดูเฉยๆทุกคน อันนี้คือ ท่าเรือนะทุกคนเรือลำนี้เขาก็จะข้ามฟากไปสวิตเซอร์แลนด์ นะแล้วก็ ออสเตรียก่อนนะทุกคนแล้วก็ไปทางสวิตเซอร์แลนด์ เรือก็กำลังจะเข้ามานะทุกคนเทียบท่าที่เข้ามาจากสวิตเซอร์แลนด์ อันนี้เรือพอเรือนั้นมา เรือนี้ก็จะออกนะทุกคนนะ แต่แม่ต้องไม่ขึ้นถ่ายให้ดูเฉยๆเรือนี้จะไปทางไหนนะตุลูกไปอีก Insel หนึ่งมันจะผ่านคอนสแตนก่อนใช่ไหม ในคอนทันทุกคน คอนสแตน แล้วก็ คอนสแตนแล้วก็จะแวะไปที่สวิตเซอร์แลนด์นะทุกคนไปจอดรับไปส่งคนที่คอนสแตนแล้วก็รับคนที่คอนสแตนประมาณนั้นนะทุกคน แล้วก็ จะไปสวิตเซอร์แลนด์ คิดว่าคนไหนเคยนั่งก็จะรู้นะทุกคนนะเนี่ยเรือมาแล้วทุกคนแม่ต้องมาถ่ายให้ดู เนี่ย เรือเข้ามาก็จะช้านะทุกคนอันนี้ไม่ใช่เรือท่องเที่ยวทุกคนอันนี้คือเรือ ก็ท่องเที่ยวนะทุกคนอาจจะระดับหนึ่งทุกคน ที่เขา จะไปอีกแค่อันนี้ไปไหนลูกเรือท่องเที่ยวเหรอแม่บอกว่าเป็นเรือท่อง
Der. Also das ist ein Katamaran.
คืออะไรอ่ะ
Der fährt von Friedrichshafen nach Konstanz.
อันนี้มาจาก Friedrichshafen ไปคอนเทนเรืออันนี้คือ รับเฉพาะคน เยอรมันนะทุกคนจาก Friedrichshafen นี้ไปคอนสแตน
Ich glaube, der fährt das ganze Jahr.
กัน ซียา
Und das Schiff, das ist eher für Touristen.
ไปทางโน้น อันนู้นคือไฟ tourist อันนี้ก็คือ tourist เห รอ
Das ist eher für Touristen, die den Bodensee.
โอเค โอเคนะ
Und die
อันนี้มัน เป็นเรือแค่ไปจากคอนเทนเนี่ยทุกคนแม่มันได้ดู
fahren hauptsächlich im Sommer.
เมือง Friedrichshafen นะทุกคนเนี่ย ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งทุกคนหน้าร้อนนี่จะสวยป่ะโทมัสไปพ่อป๊าป๊าไปไหน ไปแล้วทุกคนไปหากาแฟดื่มโอเคค่ะ เดี๋ยวไปดื่มกาแฟกันแล้วเราก็ไปจบคลิปที่ร้านกาแฟนะทุกคนนะ ป๊าป๊านั่งลูกชาย เนี่ยท่าเรือ เราก็ขับรถลงเรือได้นะทุกคนแม่โทมัสคิดว่าเนี่ยก็แต่ อันนี้ก็คืออีกทางด้านหนึ่งนะทุกคน อันนี้คือเรือเช่าทุกคน เรือเช่าให้นักท่องเที่ยว ขับออก ไปทะเลอย่างเงี้ย อันนี้คือร้านอาหารไทยทุกคน ไทย restaurant แม่โทมัสไม่กินนะทุกคนนะ เพราะว่าแม่โทมัสทำเองได้ คงไม่ใช่แล้วทุกคนเปลี่ยนเป็น ไม่ใช่ร้านไทยแล้วทุกคน คงจะเปลี่ยนกิจการ เนี่ย ทะเลสาบเมืองFriedrichshafenค่ะทุกคน แม่โทมัสพามาเที่ยวนะคะ ป๋านะทุกคนอยากมา แม่โทมัสเลยพาป๋ามานะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราหากาแฟนะคะ ป้าป๋านั่งตรงนี้เหรอ ร้านกาแฟ อาเดสไทย โอเค Mittag evening ป้าป๋า
Nicht?
No coffee
Ach so.
ไหนร้านไหนที่หนูว่าร้านประจำ
Ja, wo willst du hin?
กาแฟไง โอเคค่ะแล้วเราหากาแฟนะคะทุกคน ดื่มกาแฟกับแม่โทมัส เดี๋ยวเรามองหาร้านก่อน เราจะหาร้านกาแฟดื่มกัน โอเค เดี๋ยวเรามาหากาแฟดื่ม
Erstmal Leute, die sie kennen. Die haben es
นกก็มีนะทุกคน ถ่ายนกเล็กน้อย นกนางนวล เนี่ย อันนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวนะทุกคน เมืองFriedrichshafen สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรียทุกคน ฝั่งนี้เราอยู่ฝั่งเยอรมัน ฝั่งนั้นสวิตเซอร์แลนด์ อีกฝั่งหนึ่งออสเตรีย เรานั่งเรือข้ามไปหากันได้ทุกคน แต่ทีนี้ว่าวันนี้เราไม่มีโปรแกรมไปนะทุกคนนะแม่ ถ้าเป็นหน้าซัมเมอร์แม่โทมัสจะไปทุกคน แต่นั่งเรือข้ามฟากไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะทุกคน แต่ตอนนี้แม่โทมัสไม่ไป ถ้าไปช่วงซัมเมอร์แม่โทมัสจะเก็บภาพให้ดู นี่ก็จะพานั่งนะทุกคนหน้าร้อนก่อน อันนี้ชมวิวอะทุกคนเนี่ยสวยไหมทุกคนสวยมากทุกคน บรรยากาศเมืองFriedrichshafen นะ โทมัสกับป๋าอยู่ทางนั้นเนี่ย อันนี้คือโทมัสกับป๋าถ่ายรูป พ่อลูกก็ถ่ายรูปกัน วิวสวยบรรยากาศดีอ่ะ นี่ป๋านั่งรอแม่ตอนร้านกาแฟไป คนเยอะ คนเยอะมากเลยทุกคน เห็นไหมเขานั่ง อาบแดดดื่มกาแฟกันทุกคน ช่วงเวลาดีๆเขาก็จะออกเพราะอยู่แต่ในบ้านกันนะทุกคน ลูกชายรอทุกคนป๋าก็รอ โอเคอะ เดี๋ยวนั่งกาแฟร้านข้างๆ มาดื่มกาแฟกัน เราก็มาถึงร้านกาแฟแล้วนะทุกคน ร้านนี้บริการตัวเองอะเดี๋ยวมาดูกันว่าแม่โทมัสจะซื้ออะไร ลูกชาย บริการตัวเองใช่ไหมลูก อันนี้เราก็จะจับไป แม่โทมัสไม่เคยนะ ไม่เคยแบบว่าบริการตัวเอง เคยแต่ซื้อแล้วก็ไปนั่งแล้วเขามาเสิร์ฟอย่างเงี้ย อันนี้ต้องเรียนรู้ทุกคน <laughs> ฮัลโหล
Einmal Käsekuchen, dann ein Apfelkuchen, ja, und dann eine Himbeerschnitte. Ja.
ลูกชายสั่งทุกคน โอเค เนี่ยแม่โทมัสกินอะไรเนี่ย Apfel นี่เหรอให้ป๊าป๊า
Das ist ja Apfel.
โอเค service ตัวเอง โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปนั่งกินที่โต๊ะค่ะ เราก็นั่งแล้วนะทุกคน เนี่ยแม่โทมัสดื่มชาวันนี้ ดื่มชาแล้วก็ขนมแม่โทมัสคือ Käsekuchen โทมัสเอานี่เหรอลูก แล้วก็ Apfelkuchen
Welchen Kuchen willst du?
พ่อโทมัสหิว <laughs> อันนี้แม่โทมัสสั่งให้แม่โทมัส
Also wenn du den willst, kannst du den haben.
โอเคไม่เป็นไร แม่โทมัสก็เลยอ่ะแกจะกินก็ให้แกกินนะทุกคนอ่ะ Kannst du anfangen Papa โอเค
Ja.
โอเค ให้เขากินนะทุกคนนะอากาแฟแม่โทมัสดื่มชาทุกคน โอเคค่ะ มาดื่มกับแม่โทมัส แล้วก็ขนมเค้ก <laughs> จะกินอะไร เนี่ย ขนมเค้ก Kuchen Käsekuchen ชิ้นหนึ่งมันก็7 เหรียญ2 เหรียญ70 เซนต์เนาะตกเท่าไหร่ลูก ตกไทยบาทเท่าไหร่
So, so einen Taschenrechner nehmen.
<laughs> ลูกชายคิดไม่ออก ลูกชายบอกว่าเดี๋ยวขอคิดก่อน เป็นเงินไทยเท่าไหร่ มัน
Naja, 100 Baht wahrscheinlich.
100 บาทบอก ไอ้ในชิ้นมันทำไมถูกแท้ตีเงินไทย เมืองไทยแพงกว่านะ ถ้าแม่
Ja, ungefähr 100 Baht.
100 บาทนะทุกคนชิ้นหนึ่งเนี่ย ก็ถ้าเป็นบ้านเราถ้านั่งในห้างเซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ยกิน ก็กาแฟแก้วหนึ่งก็300กว่านะทุกคน แม่โทมัสกินในกรุงเทพ ถือว่าแม่โทมัสกินในห้างไม่รู้มันเป็นร้านหรู ถ้ากินข้างนอกก็ปกติ ถ้าเราไปดื่มในแมคโดนัลด์อะไรเงี้ยก็ไม่แพงทุกคน ถ้าเห็นแล้วคิดถึงคนเมืองไทยนะทุกคนนะ ถ้าแม่โทมัสดื่มอย่างเงี้ย เพราะว่าที่บ้านเราเมืองไทยก็ส่วนมากจะไม่กินอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าเจอกันทีเราก็กินส้มตำทุกคนทำข้าวเหนียวส้มตำทำนู่นทำนี่กินกันนะทุกคนครอบครัว พี่สะใภ้หลานอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแม่โทมัสมีโอกาสนะทุกคนพูดกับพ่อโทมัสและแม่โทมัสกลับประเทศไทย อาจจะเป็นสงกรานต์หรือว่าหลังสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยแม่โทมัสก็ จะไปเยี่ยมบ้านแม่โทมัสนะทุกคนไปเยี่ยมเยือนบ้านไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องแม่โทมัสเพราะว่าแม่โทมัสก็เหลือไม่กี่คนแล้วนะทุกคนครอบครัวแม่โทมัส เพราะว่าป๋าเขาก็โอเคนะป๋าป๋าโอเคไหม เรนบูมเกตไทยแลนด์ป๋าป๋าโอเค โอเคนะอยู่กับโทมัสนะ โทมัส10 วัน7 วัน แต่ว่าแม่โทมัสก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปตอนไหนนะทุกคน
Wenn willst du?
โอเคค่ะ มาดื่มชากันกับแม่โทมัส แล้วก็แม่โทมัสจบคลิปเพียงแค่นี้ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าทุกคน อันนี้ชาผลไม้ทุกคนดอก อะดอกอะไรดอก ดอก Kirsche เหรอดอก เขาเรียกชาอะไร Frucht
Das sind gleich verschiedene
เออแปด
Sachen.
6 นาที8 นาที โอเคค่ะทุกคน ดื่มชากาแฟกับแม่โทมัส แล้วก็เดินเล่นทะเลสาบเดี๋ยวแม่โทมัสก็นั่งรถไฟกลับบ้านนะนะทุกคน เจอกันคลิปวิดีโอหน้าของแม่โทมัสค่ะ ขอบคุณงานที่ทุกคนที่รับชม ชื่อช่อง Phannee แม่โทมัส Family นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายโทมัส บ๊ายบายป้าป้าบ๊ายบายอย่าง บ๊ายบาย ไม่เอาทุกคน โอเค บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ